ทุกคนพนมมือค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสการ ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทินโนวะเทนะมามิหัง
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
ทุกคนนั่งลงค่ะ ทุกคนพนมมือค่ะ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ที่ได้ตรัสรู้มา มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรม ที่ได้นำความสุขมา มาลา พวงดอกไม้ มา ลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ที่ดำรง พระวินัย มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา องค์กษัตริย์ บูชา องค์กษัตริย์ อีกทั้งรัฐ และชาติไทย มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณบิดา บูชา คุณมารดา เลี้ยงลูกมา จนโตใหญ่ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาผู้มีคุณ บูชา ผู้มีคุณ ที่เจือจุน ด้วยน้ำใจ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาบุญคุณครู บูชาบุญคุณครู ที่เอ็นดู สอนศิษย์มา มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา เปรียบครูผู้สร้างดังโคมทองผู้ชี้ทางอบรมสั่งสอนศิษย์นี้ให้มีวิชา น้อมเคารพวันทาด้วยความหมายดีสี่ประการ ดอกมะเขือเปรียบดังเช่นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน สง่าสี ควรคุณค่านำมาอัญชลีครูผู้สร้างคนดีสร้างความเจริญ ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์แห่งความแหลมคม ดังเชาปัญญาอารมณ์ฉลาดว่องไว เปรียบดังครูบาอาจารย์ผู้เก่งเหนือใคร ศิษย์น้อมสำนึกด้วยใจเคารพบูชา หญ้าแพรกเปรียบดังความอดทนต่อผู้เหยียบย่ำตน ผจญกับปัญหา ศิษย์ขอยึด เป็นแนวทางไว้บูชาเพื่อเตือนตนให้รู้ว่าต้องมีศรัทธาและอดทน ข้าวตอกสัญลักษณ์ความแตกฉา รย์ จะคิดการอ่านเขียนเพียรศึกษา ทั้งฉลาดฟูเฟื่องเรื่องปัญญา ไขปัญหานานาได้อย่างครู พระคุณครูยิ่งใหญ่เหลือกำหนด ศิษย์นี้คงทดแทนไม่หมด จดจำไว้ตรึงตรา ขออภิวันทาเทิดพระคุณครู ตลอดกาล ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง